สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับเด็ดชีเฮ็ดเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงเพาะกล้าของผมครับ ซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมก็รับจ้างเพาะกล้าดำนานะครับล็อตสุดท้ายนี่ก็คือเหลือแหมประมาณเจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่ครับประมาณแล้วครับหมดเจ็ดไร่นี้แล้วผมก็จะปิดจบแล้วครับสำหรับรับจ้างเพาะกล้าดำนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับนี่ครับเตกล้าเข้าผมไม่เป็นน้องหันนี่ครับเป็นเข้ากขอสิบนะครับนาของผมตรงนี้ครับก็ปลูกเข้ากขอสิบครับปลูกเมื่อวันที่สิบเจ็ดเออสิบแปดครับสิบแปดสิบเก้าปลูกสองวันนะครับแต่แปลงนานี่ก็คงจะปลูกวันที่เจ็ดที่แปดนะครับเออแปลงพ่อกล้านี่นะครับที่เจ็ดที่แปดก็คงจะได้ปลูกครับเหลือสองแปลงน้อยๆนี่นะครับก็ต้องเอารถไถมาปั่นก่อนนะครับนะครับบางคนว่าเข้ากขอสิบนี่เป็นข้าวประเภทหยังนะครับข้าวกขอสิบก็คือถ้าตั้งเหนือเป็นจะห้องว่าเป็นข้าวดอนะครับ สามารถปลูกปลายเดือนสิงหาคมได้ต้นเดือนกันยายนได้นะครับนะครับ แปลงพ่อกล้าของผมนะครับจะปลูกประมาณพุ่นนะครับ วันที่เก้าที่สิบนะครับ กันยายนนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ผมไปแก้นาให้นะครับ ก็ผมก็จะแนะนำใจเข้ากขอสิบนี่แหละครับ ในการไปพ่อปลูกครับนาแก้ไปจะได้ครับพ่อแม่พี่น้องบางรายอาจจะใจเป็นน้าวานนะครับไม่ว่าจะเป็นวานแห้งวานตมแล้วเกิดฝนตกหนักครับช่วงก่อนนี่น้ำท่วมหนักนะครับก็ทำให้ข้าวบ่ออกนะครับข้าวเน่าก็ออกพ่องบ่ออกพ่องนะครับก็น้าก็ข้าวก็ออกบ่เต็มที่นะครับพอตัดสินใจก็ผมก็แนะนำให้ครับว่าปั่นไม้ครับปั่นไม้แล้วก็เอาเข้าพันเข้ามือผมผมก็จะเพาะให้ครับใจเวลาก็ประมาณสิบห้าวันได้ปลูกนะครับบางคนก็เอาเข้ามือผมนะครับผมก็นำมาแจ่นำมาเพาะให้ครับก็ใจเวลาประมาณสิบห้าวันก็ได้ปลูกครับปีนี้นาแก่หลายๆครับผมหมายพี่น้องครับนาแก่ก็คือใจข้าวดอนี่แหละครับประเภทข้าวดอในการในการปลูกนะครับข้าวดอก็มีหลายมีหลายสายพันธุ์นะครับที่พ่อแม่พี่น้องหันอยู่นี่ก็คือเป็นสายพันธุ์กขสิบก็เป็นข้าวดอนะครับกขสิบห้าก็เป็นข้าวดอครับข้าวพันธุ์เหลืองอุบลก็เป็นข้าวดอครับแล้วข้าวดอขาวก็เป็นข้าวดอนะครับข้าวประเภทนี้ครับจะมีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นครับจะเก็บเกี่ยวพร้อมกับกขหกต้นสูงเข้านาปีนะครับก็คือปลายเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนธันวาคมนะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับกลางเดือนธันวาคมนี่ก็จะหมดกันนะครับหมดตุ่มหมดน้ำนะครับเจเหลืองๆก็จะหมดไปครับเพราะว่าใจรถดูดเกี่ยวกันก็สร้างความรวดเร็วนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวกอขอสิบนะครับหน้าผมก็ปลูกข้าวกอขอสิบครับพ่อแม่น้องครับนี่ครับเหลือแหมเจ็ดไร่นะครับจะให้ปลูกให้ลูกก้าครับหมดเจ็ดไร่นี่ก็ จะปิดจบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเจ็ดไร่นี่ก็จะปลูกวันที่สี่วันที่ห้าก็จบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับที่สี่ที่ห้ากันยายนนะครับ ส่วนแปลงนาแปลงเพาะกล้าของผมนี่ก็จะปลูกวันที่เก้าที่สิบนะครับ ตัวนี้ก็ยังกล้ายังออกบ่หมดเดี๋ยวนะครับ นะครับก็เป็นข้าวที่ตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์นะพ่อแม่พี่น้องตีนะ น้ำบ่ค่อยดีคือน้ำมาตอนปลายฤดูกาลนะครับปลายสิงหาคม ต้นกันยายนครับก็สามารถใช้ข้าวกอขอซิบนี่ไปไว้ปลูกได้นะครับ ก็เป็นข้าวที่ตอบโจทย์ได้ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับทางเหนือเรียกว่าข้าวดอนะครับข้าวดอก็มีหลายประเภทนะครับที่ผมอู้ไปนี่นะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจริงนะครับปะกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ